โอเคครับ ก็วันนี้อัปเดต patch เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ patch ใหม่นี้ก็ต้องบอกเลยว่านักเตะมาใหม่อย่าง 21 UCL แล้วก็ตำนานแมนยูอีก 5 ตัวแล้วก็อัปเดตหน้าตาของนักเตะในเกมที่มีอยู่แล้วด้วยอีก 16 ท่านเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดูก่อนเลยนะครับตำนานใหม่ของแมนยู 5 ตัวเลยประกอบด้วยเวนรูนี่รุสฟานิสลอยลอยคีนพอสโคแล้วก็เอ็ดวินฟานเดอร์ซาของเราเองถ้าสำหรับคนที่รอคอยคือลูนี่คือตัวอื่นนี่คือมันเฉยๆคือมันมีโอกาสได้เล่นแล้วแต่คนหนึ่งที่แบบว่าราคาต้องพุ่งแน่นอนผมคิดว่าเป็นคนนี้เลยครับโรบินฟานเบอร์ซี่ของเรานะครับโอ้โหไม่ต้องบอกเลยบอลโลกปีนั้นก็กระโดดโหม่งไปด้วยแบบว่าท่าดีสวยงามแล้วตอนอยู่แมนยูผมเป็นแฟน liverpool ก็จริงแต่ผมมีโอกาสได้ดูฟานเบอร์ซี่เล่นนะครับสมัยอยู่อาร์เซนอลแล้วก็สมัยอยู่แมนยูนะครับโอ้โหเท้าซ้ายนี่สั่งหายอ่ะเรียกว่าซ้ายสั่งตายดีกว่านะครับโอ้โหถ้าใครเปิดได้ก็แนะนำว่าลองใช้ด้วยนะครับด้วยลักษณะที่มีอยู่คือสูงถึง 187 คือสมดุลดีแน่นอนครับ 100% เลยแล้วเล่นได้ทั้งหน้าต่ำแล้วก็หน้าเป้าเลยนะครับด้วยแต่ speed ต้นนี่ถือว่ามาเยอะนะครับถึง 108 ถ้าเปรียบเทียบกับ FIFA Online 3นี่วิ่งแบบ 70-80 มาโดยประมาณนะผู้ชมนะตอนนั้นนะก็ส่วนนิสัยที่มีอยู่เขาแน่นอนครับ finish shot มีแน่นอนครับสำหรับฟานเบอร์ซี่แล้วผมบอกนะว่าตัวนี้ค่าพลังยิงโค้งเนี่ยดูดิมาถึง 112เลยครับตั้งแต่เลเวล 1 เลยนะครับ112 คือปั่นหายแน่นอนครับด้วยลองนี่ครับยิงไกลก็ได้นอกกรอบเขตโทษเป็นเข้าแน่นอนแล้วก็มี finish shot แค่นี้บอกครับนักเตะกองหน้าและดูปฏิกิริยากับค่ายิงตำแหน่งเกือบ 110 กันเลยทีเดียวถ้าถึง 110 นี่บอกเลยว่ากองหน้ากองกลางได้บอลนี้ฟานเบอร์ซี่หาช่องแน่นอนครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับส่วนเจ้าหมูเวนรูนี่นะครับแนะนำก็เป็นหน้าเป้าหน้าต่ำกลางรุกคือแนวรุกได้หมดเลยนะครับแต่ว่าไม่มี finish shot นั่นเองได้รับบาดเจ็บยากแน่นอนครับแล้วก็โอ้ชอบเถียงอาการนิสัยเขาเลยนะแบบเจ้าเวนรูนี่นะครับมีส่งไกลแม่นยำมียิงไกลได้ดีถ้าเป็นประมาณนี้ผมแนะนำเป็นหน้าต่ำหรือกลางรุกเลยนะครับถ้าเป็นประมาณนี้เน้นแบบส่งบอลไกลเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยตอนที่เขาแบบว่าย้ายออกจากแมนยูไปเนี่ยเขาก็ลดตำแหน่งจากตัวเองเป็นกองหน้าเนี่ยมาเป็นหน้าต่ำมาเป็นกองกลางเลยก็มีนิสัยแบบนี้ก็ไม่น่าแปลกครับมีนิสัยส่งไกลนั่นเองมาดูค่าพลังการส่งบอลกันหน่อยส่งสั้นมีถึง108ก็ถือว่าไม่มากเท่าไหร่นะถ้าสมมุติว่า เป็นกองกลางแต่ถ้าเป็นกองหน้า108ถือว่าเยอะนั่นเองก็ถ้าจะแนะนำก็แนะนำเป็นหน้าต่ำดีกว่านะครับอารมณ์เหมือนประมาณว่า false nine อ่ะอยู่หน้าต่ำกับกองหน้าอีกตัวหนึ่งครับแต่กองหน้าก็อาจจะเล่นได้เหมือนกันต้องรอให้แบบว่ามีคนเปิดได้แล้วผมลองใช้ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าหมูเวนลูนี่ครับมาด้วยสูงไม่ค่อยสูงมากแต่ว่าหนาเบียดน่าจะเข้าแข็งแกร่งนั่นแข็งแกร่ง112อ่ะเยอะมากเลยนะครับไปที่ตำแหน่งต่อไปครับโอ้โหห้องเครื่องของปีศาจแดงแมนยูเลยกัปตันทีมลอยคีนของเรานั่นเองซึ่งก่อนที่จะอัพ patch ตำนานมาก็มีหลายๆปีให้ทดลองกันเล่นแล้วด้วยแล้วกันครับส่วนปีนี้มาเป็นปีตำนานเลยส่วนสูงถึง 180นั่นเองส่วนสูงมาตรฐานหุ่นรูปร่างมาตรฐานนั่นเองเท้าขวา 5 เท้าซ้าย 3เองครับมีเข้าปะทะได้ดีเป็นเรื่องปกติของรอยคีนอยู่แล้วชอบเข้าปะทะอยู่แล้วครับได้เปรียบแน่นอนถ้าได้เบียดสู้กันนะแล้วก็มีชอบเถียงโหอันนี้ประจำครับชอบเถียงกรรมการนี่แน่นอนครับทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับส่งไกลแม่นยำแล้วก็เล่นได้ดีแม้อันนี้ผมแนะนำเลยครับนิสัยนี้คือนิสัยที่ดีมากสำหรับกองกลางเล่นดีได้แม้จะโดนนำถ้าทุกคนปกติเนี่ยเวลาทีมโดนนำ2-0 3-0เนี่ยนักเตะเราผมจะพูดตลอดว่า AI อาจจะแบบออกลูกนิดนึงใช่ไหมแต่ถ้ามีนิสัยนี้ผมบอกเลยว่านักเตะนิ่งแน่นอนเล่นดีเหมือนเดิมตั้งแต่นาทีแรกถึงนาที90แน่นอนครับด้วยพลังค่าแข็งแกร่ง108โอ้น้อยกว่าลูนี่อีกนะน้อยกว่าลูนี่อีกนะแต่ว่าค่าที่ได้มาคือค่าความดุดันถึง118เลยทีเดียวแล้วครับคือคำว่าดุดันในความคิดผมเนี่ยเวลากองหน้าเขาได้บอลเนี่ยรอยคีนเป็นตัวสกัดแบบดุดันแบบวิ่งเข้าไปเลยแบบ 50-50 อารมณ์เหมือน เจมิลเนอร์ที่เล่นเห็นปัจจุบันประมาณนี้นะที่แบบว่าเข้า 50-50 ได้เลยนะครับแล้วก็กองกลางอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าเน้นเป็นกลางรับรองว่าแน่นแน่นอนไปอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำเลยครับสำหรับใครที่เป็นแฟนแมนยูนะส่วนพอสโคเล่นในตำแหน่ง
Okay.
กองกลางแล้วก็เป็นกลางรุกนั่นเองเป็นมิดฟิลด์หรือมิดฟิลด์แนวรุกนั่นเองนะครับแต่ว่าโอ้โหค่าเข้าปะทะ76นี้กองกลางนี่อาจจะไม่ไหวนี่พูดกันตามตรงเลยคือกองกลางนี่อาจจะไม่ไหวถ้าเจอแบบว่าสมมติฝั่งนู้นเป็นรุดกุลิตหรือฝั่งนู้นเป็นแบบว่าเป็นด็อกมาที่จะวิ่งมาแบบตัวแข็งๆเนี่ยพอสโคอาจจะเอาไม่อยู่แล้วกันนะเพราะว่าค่าปะทะ76เองนะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า AI เขาจะปรับมาเป็นยังไงนั่นเองส่วนกลางตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับควบคุมบอลส่งสั้นคือไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องเล่นท่าเลยแค่ควบคุมอนาล็อกหรือคีย์บอร์ดเนี่ยบอลติดเท้าดีแน่นอนและการอ่านเกมนี้ผมบอกเลยว่ากองหลังกองหน้าได้บอลนะคนนี้จะไปยืนถูกที่ถูกเวลาแน่นอนครับด้วยค่าพลังนี้เลยครับ long shot ยิงไกลได้ดีส่งไกลแม่นยัง long pass ก็มีนะครับสร้างโอกาสให้เพื่อนเป็น playmaker นะครับได้เหมือนกันครับแล้วก็มีนี่นะครับสามารถส่งบอลได้ดีส่งบอลได้ดีในที่นี้คือยังไงสมมุติกดแทง W หรือถ้าในจอยก็เป็นสามเหลี่ยมสมมุติกดปื้บเนี่ยกองหน้าวิ่งเนี่ยมันจะส่งแบบ เข้ามาหาเท้ากองหน้าประมาณนี้คือติดไซโป้หรือไซก้อยให้เข้าไปหาเท้ากองหน้าเลยนะครับนี่คือค่าพลังของสามารถส่งบอลได้ดีนะครับสำหรับเจ้าพอนโคส่วนสูง171ก็ไม่เน้นให้ไปปะทะละกันเน้นเลี้ยงบอลแล้วก็จ่ายบอลสวยๆดีกว่านะสำหรับเจ้าตัวนี้แล้วมาถึงคนสุดท้ายครับไม่พูดถึงก็ไม่ได้อีกสำหรับเจ้าตัวนี้เลยฮะเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์นะครับเป็นประตูที่อยู่ในช่วงแมนยูยุครุ่งเรืองของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกันเลยทีเดียวนะครับส่วนสูงถึง 197 คนโอ้โหเกือบสูง 2 เมตรนะครับผมบอกเลยว่าเกม FIFA Online4 อ่ะยิ่งประตูสูงเท่าไหร่ยิ่งดีครับอารมณ์เหมือนเมนดี้ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีเหมือนกูตัวยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับมีโอกาสที่จะเซฟลูกยากๆได้ดีกว่านั่นเองนะครับแล้วพลังแฝงของเขาก็คือเปิดบอลได้ดีตอบสนองนี่และไอ้ประตูที่มันเขียนว่า GK11 เนี่ยเวลาหลุดเดี่ยวกับผู้รักษาประตูเนี่ยเราไม่ต้องบังคับเลยนะครับมันจะออกมาอย่างอัตโนมัติเลยเดี๋ยวผมจะมีคลิปรีวิวเจ้าเมนดี้ให้ดูแล้วกันครับว่าพลังแฝงแบบเนี้ยมันจะมีเกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันครับแล้วก็จะมีออกมาสกัดบอลได้ดีคำว่าสกัดบอลได้ดีเนี่ยเวลาเราโดนลูก corner หรือลูก cross จากด้านข้างเงี้ยอารมณ์เหมือนกับแบ็คแฮมเปิดบอลมาให้กองหน้าอย่างเงี้ยประตูคนนี้จะออกมาตัดบอลได้ดีถ้าแบบว่าระยะไม่ไกลตัวมากเกินไปคือเขาจะมีค่าอ่านเกมของเขาด้วยแล้วกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเจ้าไอคอนก็แนะนำเป็นโรบินฟานเพอร์ซี่สำหรับกองหน้ากองกลางก็แนะนำเป็นรอยคีนแล้วกันนะถ้าสายปะทะนะครับแต่ประตูนี้ก็เอาเป็นประตูที่ทุกคนเลือกใช้แล้วกันที่แบบว่าค่า FP น้อยๆแล้วกันแล้วก็ patch นี้ค่า FP พุ่งไปถึง215เพิ่มมาอีก5จาก210นั่นเองเพื่อความสนุกของพวกคุณนั่นเองครับโอเคต่อไปผมจะไปรีวิวของเจ้าปี 21 UCL กันหนึ่งเราตามไปดูเลยครับโอเคมาถึงเป็นปี 21 ยูโรยูฟ่านั่นเองครับหรือ 21 UCL ของเรานั่นเอง stat เยอะที่สุดก็คงจะเป็นคริสเตียโน ronaldo นั่นเอง104นะครับคือผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนหลายๆคนเห็นแบบว่ากำลังตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะไทยปี 21 UCL เนี่ยตัวหลักๆมัน stat มันไม่โหดตัวหลักๆมันไม่ดีเพราะอย่าลืมว่า UCL ส่วนมากนะครับที่ส่วนมากคือมันจะเป็นเหมือนกับอารมณ์เหมือน rotation นักเตะนะครับรอบแบบว่ารอบแรกๆอะไรประมาณนี้นักเตะที่ได้รับโอกาสก็จะเป็นโอกาสส่วนมากเป็นตัวสำรองอะไรประมาณนี้นะครับตัวสำรองก็เป็นส่วนใหญ่เลยค่าพลังนักเตะดีๆเลยจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นนี่เลยวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยค่าเป็นค่าพลังที่แบบว่าเป็นปกติของปีปกติรับรองว่าไม่ได้ดีอะไรมากเพราะยังไม่ได้อัปเดตมาใหม่เหมือนกันแต่ว่าใน UCL ไปหาดูได้เลยที่เรอัลมาดริดลงเตะเจ้าหนูคนนี้เป็นคนทำลายกองหลังได้ดีมากเลยแล้วผมจะขออนุญาตแนะนำเป็นนักเตะที่น่าใช้ประจำแผ่นนี้ของปี 21 UCL เฉพาะในความคิดผมนะผมบอกกันว่าเฉพาะในความคิดผมนั่นเองนะครับมาฮะเริ่มจากตำแหน่งกองหน้าก่อนเลยเซบาสเตียนฮาเลอร์จากอาแจกอัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมผมบอกเลยว่าในยูฟ่านี้โหดจริงๆแล้วสำหรับอาแจกนะครับมีอยู่2ทีมที่ผมคิดว่าเป็นมานอกสายตาเราเล่นดีนะคือมีอาแจกอัมสเตอร์ดัมแล้วก็บีเรอัลนั่นเองครับของสเปนนั่นเองนะครับเริ่มจากคนแรกตำแหน่งหน้าเป้าเลยเซบาสเตียนฮาเลอร์เจ้าของส่วนสูง
Okay.
190 แล้วถนัด2เท้าด้วยนั่นเองครับพลังที่มีอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าเราไปเอานิสัยจากโค้ชได้เช่นเดียวกันครับโหม่งบอลได้ดี power header ครับเปิดเข้าหัวแน่นอนสำหรับตัวนี้คือเป็นค่าพลังที่ดีที่สุดของเขาในเกมนี้นะสำหรับทีมชาติไอวอรี่โคสต์กับเจ้าเซบาสเตียนฮาเลอร์ครับความเร็วอาจจะไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าความจบสกอร์มีถึง 111 เลยแล้วโหม่งบอลถึง 111 เลยแล้วกันครับถามว่าตัวนี้จะโหม่งบอลดีไหมต้องมาดูค่านี้นะครับค่ายืนตำแหน่งและปฏิกิริยาค่าบวก5โหดแน่นอนครับเพราะว่าค่าปฏิกิริยากับค่ายืนตำแหน่งเนี่ยเวลาเพื่อนจะเปิดมุมมาเขาจะไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องที่รอโหม่งเข้าประตูได้เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำสำหรับกองหน้าตัวนี้ครับตัวต่อไปนะครับเป็นอย่างที่พูดไม่พูดไม่ได้ด้วยครับเจ้าหนูวินิซิอุสจูเนียร์ของเรอัลมาดริดของเราเองครับเจ้าหนูดาวรุ่งปี 2000 คือตอนนี้เพิ่งอายุ 22 แค่นั้นเองนะครับดูพลังที่มีให้โอ้โหจะเยอะไปไหนพุ่งลมเพื่อให้ได้ฟาวนี้เจ้าของนี้คือเป็นปกติอยู่แล้วนะครับมีไล่รับบาดเจ็บได้ยากมี finish shot ด้วยปั่นโค้งๆนี่บอกเลยไม่เหลือแน่นอนครับชอบลูกเล่นทักษะแล้วก็เลี้ยงบอลได้รวดเร็วนี่คือถ้ามีพลังแฝงนี้เนี่ยเลี้ยงบอลได้รวดเร็วแน่นอนเป็นอนาคตดาวรุ่งอันสดใสของบราซิลด้วยนะครับสร้างโอกาสให้เพื่อนยิงไซก้อยแล้วก็เลี้ยงบอล1-1ได้ดีด้วยนะครับด้วยความเร็วดูว่าโอ้โห 113 แล้วมีคล่องตัวด้วยนะครับรับรองว่าไปกับบอลได้ดีแน่นอนครับการจบสกอร์ขออนุญาตดูเลยนะฮะการจบสกอร์ของเขาอยู่ที่100ถ้วนก็ไม่น่าเกลียดเหมือนกันครับคือแนะนำเป็นตำแหน่งริมเส้นมากกว่านี้เป็นบวก5นะยิงโค้งถึง101ถ้าเป็นบวก1จะเป็นอยู่ที่103นะครับแนะนำบวก5เลยครับสำหรับเจ้าหนูวินิซิอุสจูเนียร์แล้วถ้าใครทำ full เรอัลมาดริดเนี่ยค่าพลังตอนนี้น่าจะมี125บวกบวกแน่นอนแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเจ้าหนูวินิซิอุสจูเนียร์สำหรับหน้ากองกลางกองหน้าฝั่งซ้ายนะส่วนกองหน้าฝั่งซ้ายอีกคนหนึ่งหรือเล่นหน้าเป้าก็ได้เป็นคนนี้เลยครับที่อยู่บีเรลกับเจ้าดันจูมาของเราในขนาด2เท้าอีกแล้วนะครับผมแนะนำที่ผมแนะนำก็คือนักเตะส่วนมากที่เลือกคือจะเป็นนักเตะที่ถนัดเท้า5เท้าซ้าย4หรือไม่ก็ถนัด2เท้าไปเลยนะครับแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับด้วย speed รวดเร็วถึง111เลยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือเขาโหม่งบอลไม่ดีมากเพราะว่าส่วนสูงก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากนะแบบมาตรฐานนะ170 180ประมาณนี้นะครับเลี้ยงบอลหนีได้รวดเร็วแน่นอนเป็นปกติอยู่แล้วครับของแบบว่ากองหน้าหรือริมเส้นนะครับและตัวนี้ผมแนะนำเลยปฏิกิริยากับค่ายืนตำแหน่งมาถึง106ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปคือกองหน้าเวลาเราจะเลือกนี่แนะนำเลือกค่ายืนตำแหน่งและค่าปฏิกิริยาเวลาเข้าไปทำประตูมันจะมีโอกาสที่จะได้ทำประตูมากขึ้นนั่นเองครับโอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยนะครับแล้วคนต่อไปเป็นกองหน้าก่อนละครับเป็นโรดิโก้เนี่ยเป็นกองหน้าฝั่งขวาปีกฝั่งขวาคือโรดิโก้ฝั่งซ้ายเป็นวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยครับคือผมต้องบอกกันว่าโรดิโก้นี่เป็นม้านอกสายตาอีกหนึ่งตัวเลยที่แบบว่าค่าพลังในปีปกติคือไม่ดีเลยแต่ปีนี้มา 21 UCL ได้โอกาสลงรับจากผู้จัดการทีมด้วยว่ามีโอกาสได้ใช้ในยูฟ่าด้วยแล้วกันครับค่าพลังนิสัยอาจจะมีไม่เยอะมากครับก็มีลูกเล่นทักษะกับเลี้ยงบอลนี้1-1แล้วก็มีค่าปฏิกิริยา101ก็ถือว่าทำได้ดีครับต้องบวก5แล้วเป็น full team เรอัลมาดริดผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยนะแต่ว่าต้องบอกกันว่าไม่เหมาะกับการเข้าปะทะมากๆนะเพราะว่าผอมแน่นอนครับโรดิโก้ครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวฮะผมบอกเลยว่าหลายๆคนที่แฟนหงหรือยังผมเนี่ยรอคอยคือเจ้าดีวอกโอริกี้มาถุงนะมาถึง stat 96 นั่นเองก็ถือว่าเยอะสำหรับเขาคนนี้คือซึ่งบอกเลยว่าโอริกี้มีโอกาสใน UCL เยอะมากๆเลยสำหรับฤดูกาลนี้นะครับว้าอย่างที่บอกคือค่ายืนตำแหน่งเกิน100ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าส่วนเรื่องอื่นๆหรือริมเส้นอะไรผมว่าอาจจะยังทำไม่ดีแต่ว่าค่าพลังคือมีเลี้ยงบอล 1-1 ได้เร็วด้วยแนะนำว่าเป็นบวก5เลยสำหรับ liverpool ถ้าใครมีงบก็จัดบวก8ก็น่าจะโหดอยู่เหมือนกันนะครับกับเจ้าเทพมหาบุตรโอริกี้ของเรานะครับกองหน้าหมดเลยผมแนะนำเป็นกองกลางกองกลางมีอยู่3ตัวนะที่ผมรู้สึกว่า patch นี้มันน่าใช้เพราะตัวอื่นเนี่ย patch ปัจจุบันอ่ะมันก็มีให้เล่นกันอยู่แล้วนะครับแนะนำเป็นตัวแรกนะครับกองกลางจากเบียเรอัลนะปาเลโลนะครับหรือปาเลโจหรือปาเลโก้แล้วแต่คนจะอ่านกันเลยนะครับด้วยบอกเลยว่าเขาเป็นมิดฟิลด์ที่เป็นกองกลางกลางจ๋าๆเลยนะครับก็ได้รับบาดเจ็บยากแล้วแถมมี finish shot ด้วยเติมเกมขึ้นไปทำเกมรุกก็ได้เช่นเดียวกันครับมีส่งไกลแม่นยำแล้วก็มีสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนหรือ playmaker เองครับความเร็วอาจจะไม่ได้จีจาดมากนะครับแต่เรามาดูค่าพวกการส่งสั้นนั่นเองนี่ครับส่งสั้นไปถึง108เข้าเท้าเพื่อนแน่นอนครับและมีค่าการอ่านเกมอารมณ์เหมือนชาบี้แบบว่า นิวชาวี่อารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับแนะนำเป็นหนึ่งตัวชาปาเรโจของเบียเรอัลนั่นเองนะครับแล้วตัวต่อไปเป็นตัวนี้เลยฮะไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมว่าอาแจกติดมาเยอะนะครับเพราะว่าอาแจกเนี่ยถ้าใครแบบว่ามาส่องของ 21UCL เนี่ยอาแจกกับเบียเรอัล stat ดีทุกตัวเลยนะผมแนะนำเลยเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับเบอร์ริสนะครับเบอร์ฮูริสหรือเบอร์แล้วแต่คนจะอ่านเลยแล้วกันนะผู้ชมนะแต่ว่าถามว่าเก่งไหมคือถ้าใครไม่ถนัดนักเตะเท้าซ้ายก็ตัวนี้อาจจะใช้งานยากนิดนึงแล้วกันนะครับใครถ้าถนัดนักเตะเท้าซ้ายนี่แนะนำเลยตัวนี้เลยนะครับมี
Okay.
finish shot ด้วยสำหรับการเติมเกมรุกแล้วตำแหน่งริมเส้นก็ได้เช่นเดียวกันแล้วมีบอลเปิดจากข้างๆคือใครนักเตะส่วนมากที่มีนักเตะตำแหน่งเนี้ยสมมติว่าเราอยู่ข้างๆเนี่ยเราเปิดบอลเข้าไปเนี่ยรับรองว่าถึงหัวเพื่อนแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยครับโอ้โหแล้วดู stat คือ100ขึ้นทุกอันบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนในราคาน่าจะรอราคาลงมันน่าจะไม่แพงสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับริมเส้นก็น่าจะไม่เหลือน่าจะหัวเลยส่วนมากคนเก่งๆอยู่ฮอลแลนด์นะฤดูกาลนี้โอ้โห เคยเป็นนักเตะวัตฟอร์ดด้วยขออภัยนะโอเคเป็นอีกตัวหนึ่งเลยครับเป็นเจ้าหนูดาวรุ่งไทเลอร์มอร์ตันของ liverpool อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเลยให้มันติดมาด้วยนะเจ้าหนูไทเลอร์มอร์ตันนั่นเองครับซึ่งมีโอกาสได้รับโอกาสจากเจอร์เกนคล็อปมากๆเลยสำหรับยูฟ่าปีนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้อยู่แบบว่าลงหลายแมตช์ก็คือลงบางแมตช์แต่ลงไปก็ทำหน้าที่เป็นกองกลางได้ดีสำหรับเจ้าไทเลอร์มอร์ตันแนะนำเป็นกองกลางดีกว่านะเพราะว่าดูจากค่าแบบว่าค่าเข้าปะทะอะไรแข็งแกร่ง84นี่กลางรับเบียดไม่สู้เขาแน่นอนเป็นกองกลางนั่นเองนะครับส่งสั้น100ส่งไกล102นี่ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่ว่าถ้าบวก5แล้วรวมกับ full team liverpool เนี่ยก็น่าจะเป็นปัญหาของฝั่งนู้นอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าหนูไทเลอร์มอร์ตันนั่นเองนะครับส่วนกองหลังเราไปเริ่มที่คนแรกแล้วผมแนะนำเป็นคนนี้แล้วจากบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะอูปาเมนกาโน่นั่นเองนะครับเป็นค่ากองหลังที่ถือว่าทำได้ดีเลยค่าแข็งแกร่งถึง110นั่นเองแล้วส่วนสูงคือสมดุลมากๆ186นั่นเองแล้วมีค่าส่งไกลแม่นยำหรือ long pass นั่นเองนะครับมีปฏิกิริยากับดุดันถือว่าใช้ได้แล้วเข้าสกัดแล้วกับโหม่งบอลก็101กับ106นะครับก็ทำได้ดีเหมือนกันครับกับคนนี้นะก็ไปลองใช้กันดูนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยผู้ชมมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้ดีกว่าครับต่อไปครับแฟนหงรอคอยกับเจมาติว่ากองหลังสายบุกนั่นเองนะครับกับเจ้าโจเอลมาติปนะครับด้วยค่าพลังนิสัยที่มีอยู่เข้าปะทะได้ดีแล้วโหม่งบอลได้ดีนั่นเองครับแล้วแมตช์ล่าสุดนี้บอกเลยว่าโหม่งได้ด้วยแต่ว่าล้ำหน้าที่เจอแมตช์ชิงกับเชลซีคาราบาวครับนั่นเองนะครับด้วยสูงถึง194เลยครับสูงมากแน่นอนครับถ้าบวก5เข้าไปนี่ผมก็อย่างที่บอกผมเป็นแฟนผมชอบอยู่แล้วโจเอลมาติปนะครับก็แนะนำไปอีกหนึ่งตัวเลยครับแล้วตัวอีกแบ็กซ้ายและแบ็กขวาเนี่ยผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยคริสเตนเซนจากอาร์แบไลซิกนั่นเองนะครับด้วยค่าพลังที่ผมบอกคือนิสัยคือได้รับบาดเจ็บยากเข้าปะทะได้ดีเปิดบอลได้ดีโหม่งบอลได้ดีแล้วก็เลี้ยงบอลหนี 1-1 ได้ดีเลยนะครับแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับคริสเตนเซนครับด้วยความเร็วอาจจะมีไม่มากแต่ว่าท่ายากเขาเยอะไม่ใช่นะก็แนะนำเหมือนกันนะเพราะว่าค่าเข้าสกัดรับปฏิกิริยาถือว่าทำได้ดีเลยครับส่วนแบ็กซ้ายผมแนะนำเป็นตัวนี้แล้วจากแอตเลติโกมาดริดคือเรนิโดนั่นเองครับอาจจะแบบว่าไม่ใช่ดาวรุ่งอาจจะยังไม่แก่แต่ว่าฟอร์มเขาคงเส้นคงวามากใน 21UCL ของเราปีนี้นั่นเองนะครับด้วยความอึดถึกทนนะครับ5นาทีไม่แตกไม่ใช่นะ ความอึดเขาถึง 104 อาจจะวิ่งได้ตลอดทั้งเกมนะใครสำหรับทำแอดมาดริดก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับค่าเข้าปะทะได้ดีคือกองหลังมีค่าเข้าปะทะได้ดีก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะแต่ประเทศอะไรวะเนี่ยโมซัมเบียนะโอ้โหผมไม่รู้เหมือนกันว่าประเทศอะไรนะแล้วก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับแล้วประตูผมลืมบอกนะส่วนเรื่องประตูเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับประตูแนะนำก็ยังเป็นเมนดี้เหมือนเดิมที่มีโอกาสได้ลองใช้เดี๋ยวก็จะมีรีวิวเมนดี้เร็วๆนี้อยู่เหมือนกันนะครับก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับการอัปเดต patch ใหม่วันนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ 21 UCL มีใครแนะนำเป็นตัวไหนอะไรก็บอกผมได้ด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กันด้วยสำหรับวันนี้ไว้เจอกันจ้า